แล่นน้อย อืมต่อท้ายเลยเด้อ แล่นน้อย มีแต่ไข่ เออแล่นกับเปิดขายของเยอะแยะเนาะ ต้องเบิ่งทาง สดๆเพิ่นก็เจ้าจะเอาแต่แทงทางนี่แหละไปขายอยู่ที่ตลาดปากเซ สบายดีโตโตเวียงจันทร์เนาะ วันนี้โตโต้ออกจากอ่าตัวเมืองของ จำปาสักหรือว่าปากเซออกมาทางอะนะ อ่าดอนโขงเมืองโขงพี่เนาะ มาที่นี่ตลาดสามแยก บ้านใหญ่ขีนากตลาดขีนากเนาะ ตั้งแต่มานี่หลายเทื่อกับมีแต่ว่า เคยไปมาแต่ตอนเช้านะกระสั่งแล้วนะ วันนี้ลองมาเลาะตอนแรงมันเนาะครั้งแรกในการเลาะตลาดอยู่ ขีนากเนาะ ขีนากอู้แต่ว่าเราบ่ได้เอาแมสเอาหยังมาวะบ่เป็นหยังซิเนาะ เออเอาบ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังแต่เราบ่มีโควิดดอกเด้อทุกคนเด้อ <laughs> มาแบบจับจูดมากับด่านน้อยเนาะ เนี่ยสบายดี ไปเบิ่งอันนี้ทางนี้เหมียงเข้าเนาะ แต่เขาเลาะเลาะเลาะเบิ่งไปเบิ่งเพราะว่าเขตนี้เขตนี้จะมีจะมีพวกพวกป่าเด้อทุกคนนะ มันใกล้น้ำของเขาจะจะมีป่ามีอย่างหลายเลย มันรุ่นกันว่าสิมีอย่าง ตลาดแบบตลาดบ้านนอกบ้านนานะ เบิ่งเบิ่งทางนี้อะไรนะ ขายพวกหมอกหมอกหมักไหม้นะ โอ้ใคร นี่ ของกินซุกโซนของกินซุกเนาะ โซนของกินซุกนะ ขายหมูขายประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งทางทางในกัน เสียงปากเพิ่นก็จะออกแบบทางใต้นะ <laughs> ใต้ไทยอ่าติดกับทางไทยกับประเทศกับแขวงของจังหวัดอย่างของไทยโตบ่แน่ใจนะ มีห้านเฝอห้านกระเปียกพร้อม นี่น่าจะเป็นเสื้อผ้านะ โอ้ย โอ้ ตลาดนากระสังต่อที่ว่าอยู่แคมป์น้ำโตโต้มาเลาะตอนนั้นเนาะ อ่าต้องต้องมาแต่เช้าๆประมาณห้า ห้าหกโมงเช้านะฮะ
เครื่องพันคำหมากนะคือสิแม่น
เครื่องหยังเกาะ
พันคำหมาก
เครื่องพันข้าวหมาก
หมากพลูอะนะ
หมากคูว่าซั่น
นี่ขายแบบว่าเราแบบห้าง
ใส่ เออนี่บ่
นี่ก็เจ้ากำลังเที่ยวหมาก
เคี่ยวหมากบ่นี่บ่
เออ
เครื่องเคี่ยวหมาก
อืม
น้ำตาลอ้อย นั่นแบบผู้เฒ่าผู้แก่ยังเคี่ยวหมากอยู่นะซั่นเนาะหรือว่าไปบูชาบ่ เอาไปเออถือว่าเป็นสิ่งไปบูชาบ่ ข้าวปุ้น ปุ้นเด้อ นี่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 ตลาด ตลาดนอกอีหลีเนาะ จนที่สุดชายแดนทางเขตนี้เนาะ อืม
ปลากระเตากินฮอดบ่
โอ้ปลากระเต่าบ่เนี่ย
ปลากระเต้าหรอว่า
ปลากระเต่าเนาะแม่เนาะ อืมปลากระเต่า เอาไปตำเอาไปตำแจ่วแม่นบ่
ขายจังไดนี่
โลเก่าซีจ้า
โอ้โลเก้าสิบพัน
ตัวนี้ปลาซอยตัวนี้
ปลาสร้อยอันนี้ปลากระเต่า
เออตัวนี้ปลาแตบตัวนี้ตัวนี้กับปลาเตือเตากันแต่ว่ามันปลาซอย
ปลาแตด ปลาแตด ปลากระเต่า โอ้ มีหลายแบบปลาน้ำของเขาแหละเนาะ
แมนปลา
โลเก้าสิบพันกะ สองสองร้อยกว่าบาท
ผู้ดีข้าวเขียดไปเบิดแต่ยังมาก เขียดแหงเข้าไปเบิดแต่ยา
เขียด
ตาย
เราเอาเขียด สลายก็เป็นคนชาวบ้านแถวนี้เลยเนาะ หาหาเอาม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 าผลิตเอา ขายปลาสดบ่ได้กับไปตากแห้งเฮ็ดให้ มันขายได้ได้โดนได้ยาวนาน แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ ทางภาคใต้เขาเนาะ ปลาโจกปลากระเต่า ปลาอย่างเอิ้น ปลาจอม อืม เฮ็ดมะเขือปลูกเอง อืมคือบ่มีอย่างโอ้ยังมีไปทางนี้ มีมีทางนี้ทางนี้ทางนี้มีป่ามาเบิ่งทางนี้ อ่ะเดี๋ยวโทษครับมาเบิ่งทางนี้ อุ้ย ใช่ ที่ใช่ โอ้ตัวอย่าง
แลนน้อย
แลนน้อย ฮะ แลนน้อย
เอาตายอยู่ก็คือ
อืมเออทายในเด้อ
แล้วด้วยเลยตัดมาห้า
แลนน้อย เป็นคนไทย ตัวแลนน้อยๆอ่ะ
ตายอยู่แค่เขาเนี่ยเดี๋ยวตายออกมาได้จังหน่อย
ตัวมากระคายวะ คือขังไว้นะนี่ ตัวมากระคายวะขายลีนี่
โอ้บริขาย อันนี้
<laughs> เด้เจ้าของโอ้เอาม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 าเลี้ยงน้ำเนาะ
ของทางหลัง นี่ปลา
เอ อปลานะปลาน้ำของเขานี่เนาะ
แม่นปลาน้ำคลองปลาตอง
ปลาตองปลาปลาเนี่ยก็อันนี้ปลาปึ้งวะไม่ยัง
ปลาตองปลาปึง
ปลาจุดดำๆนี่ปลาปึ้งเนาะ
แม่นปลาปึง
อืมเอามาแต่แถวหน้ากระสังพุ่นแล้วตอนแรกแล้วมาขายพี่วะ
แม่น แม่นแม่น
จังโมงเขาเริ่มเปิดตลาดตัวนี้
นี่ฮะ
เลย
ประมาณน่ะเก้าโมงสิบโมงก็เปิดแล้ว
เศร้า เปิดแต่เศร้าพุ่นหรอ
หมอพยักมากก็มาอ่ะนะ
เอาแบบมาขายเครื่องตอนแรงนี่เอาแล้วแต่เลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นแรง แล้วแต่
อืมโอ้ตัวนี้เป็นแต่สดอยู่แค่ปลาอย่าง
แม่นมันจะสด
ปลาอย่างอันนี้แม่
ครับ
เขียวเขียวเขียวนี่
ปลาจาด
ปลาจาดเอออันนี้เนาะ
นี่ปลาเพีย
ปลาเพี้ยใหญ่แซ่บนี่ ปลาเพี้ยโลเท่าไหร่แล้วอยู่พี่ ปลาเพี้ยโลเท่าไหร่ขายจังไหน
โลหะชี
โลห้าสิบพันกีบร้อยร้อยกว่าบาทตัวบอกไง
เอา
ตัวนี้ก็ยังมันสองโลเลยเนาะ
เออสองโลไป
สองโลสองโลปลายตัวบ่ใหญ่เนี่ย ซื้อไปกินโอ้ยถ้ากินที่ห้าคนสบายทุกคนเลย เบิ่งแต่ว่าเขาไปกินข้าวมาเมื่อกี้นี้อยู่อันนั้นโอ้นี่นี่ปลานี่นี่เคยซื้อแล้วบ่ได้เอาไปกินบ่ได้กินไหมยังก็ปลาเนี่ยก็เขาเอิ้นอันนี้
ปะกอ
ปลาเคาะนี่แหละซื้อแล้วเมื่อนั้นบ่ได้กินซ้ำแต่ซื้อไปบ้านไว้บ้านโสภณาแล้วบ่ได้เฮ็ดกินซ้ำเลยฮะปลาเคาะโลโลเท่าไหร่
โลเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าพันอันนี้ปลาปากปลาขาวเขานี่เนาะ
ปลาป่าโลสามสิบ
อืม
ปลาซอย
ปลาไปเกาะปลาสร้อย อืมปิ้งกินส่วนหลายอยู่นี้ต้องต้องกินปลาแล้วทุกคนมานี่นี่ปลาเคิงเนี่ยปลาเคิงหางแดงแท้ๆนี่นี่ต้องเบิ่งหางนี่ได้นี่เบิ่งสดๆเพื่อเจ้าจะเอาแต่แทงทางนี่แหละไปขายอยู่ที่ตลาดปากเซเนาะนี่คือปลาแค่เพราะ เพราะว่า
ปลาคอปลาเปลือง
ปลาเคาะปลาปึง
ปลาย้อน
อันนี้ ปลาย้อนปลาย้อนหน้าหนูปลาย้อนน้อย
โดยปลาย้อนหน่อยปลาย้อนขุนค้อนฮะ
อืม ฮะ
ปลาค้อนปลาย้อนมันขุนค้อน
หวานปลาย้อนมาขึ้นคอนเพิ่นว่าช่วงฝนตกวังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แม่นบ่เออเลยหาได้น้ำขึ้นแล้วปลา
ป่ามองเข้าไปเด่นโต๊ะตาลเนี่ยโต๊ะตาลดูทีมฟังตรงขาม
นี่วะโอ้ไก่เติบด้วยเนาะมาพี่น้องอืมปิ้งปิ้งแซ่บนี่ปิ้งแซ่บแซ่บทุกคนไปปิ้งแซ่บมันดีปลานี่คัก
โดย
มันมีบอลเฮ็ดกินนี่ทุกคนไปเฮ็ดกินเด้อโต้นก็ยากอยู่ดอกนี่ปลาเลี้ยงนี่ปลานิ่นปลานิ่นอันนี้ก็จะขายอย่างขายงัวขายหมูขายปลาฟังเพลงไปพร้อมเนาะโอ้งัวขายงัวงัวตีนงัวหัวงัวขายหมูพร้อมสบายดี
ยังหัวบ่ใหม่ๆ
เลยเราเบิ่งกันเด้อ
อันยังได้นะเออ
โอ้เพียบเฮ็ดคักเนาะ
โอ้ยเพียรถใหม่ๆเลย
เป็น เป็นเป็นพวงเป็นพวงเลยเนาะ <laughs> งามเนาะ
เบิ่งโดดมา
เออนี่นะพวงงามงามเลยเนาะขายงัวขายหมูแม่ค้าตอนแรงๆตอนนี้ประมาณตอนนี้ประมาณสี่ห้าโมงทุกคนเนาะพอดีกำลังแบบลงมาซื้อเครื่องซื้อของไปกินอยู่น้ำบ้านไปกิน
บ่ใส่
กินแรงมาซะเนาะเออ
บ่เป็นหนี้เป็นสินเจ้าก็ใส่แต่บ่
งัวหมูมีหมดตามธรรมชาติงัวงัวกับงัวธรรมชาติอ้าวยกไปพร้อม <laughs> ผักเนาะโอ้โหขายเครื่องพร้อมยกไปพร้อมมีความสุขดีแล้วทุกคนเนาะต้องซีเรียส <laughs> เออนี่สาลีมีสาลีเพราะมันเสียบเสียบแล้วนี่วะคือแบบแซ่บบ่สาลีนี่ฮะสาลีปิ้งกินบ่ตาตาน้อยกินบ่สาลีปิ้งกินบ่สาลีปิ้งกินบ่กินบ่หรืออิ่มแล้วเอาไปจิ้มกินแค่กินลิ้นนะไอ้ตัวอ่อนนี่เอาสาลีปิ้งไปกินเนาะ
แต่น้อยน้อยนึง เท่าไหร่นะ
เอาตัวน้อยเอาตัวน้อยบ่เอาเอาตัวอ่อนเอาตัวอ่อน เออเอาเอาสองฟักไหม
เอาสอง
สองฟักห้าพันกีบสิบบาท สิบปลายบาทนะ ปิ้งหอมๆเลย
ผักไม้
แค่กินในรถ
กินน้อยแมันบอ นี่ล่ะกระโปงจะฟักเท่าไหร่
สองฟักห้าพันใช่ไหม
หาพัน
โย่
ตัวตึงๆเลยเหลืองๆงามเลย เนี่ยอยู่นี่กับเพื่อนจะมาซื้อกันเนาะเอาไหมไป ป่ากันมีบ่หลายเนาะ อืม ถ้ามีบ้านพี่บ้านน้องอยู่แถวนี้นี่ซื้อไปเฮ็ดกินครับ สดๆใหม่ๆถ้าต้องไปตลาดนัดกระสังต้องไปแต่เช้าเนาะทุกคนเนาะ แต่หกห้าหกโมงเช้าฟ้ามืดแล้วก็จะก็เริ่มเริ่มไปแล้วนะ โต้เคยไปถ่ายหลายรอบแล้วนะ สองรอบ ไปนอนท่าเลย แต่คลิปเก่าๆต้นน่าจะลบทิ่มไปละ โต้เห็นคลิปใหม่ไปเลยเนาะ หึ
ฮะ
ไม่หยัง
โอ้ยระเบิดซื้อเลขบ่ทัน
เลขซื้อเลขบ่ถูก
ซื้อกระทำซื้อทันกระถือกันแหละ
ซื้อเลขบ่ทันไปเฮ็ดบุญมาได้เลขได้เลขดีได้เลขเด็ด ไปเฮ็ดไปเฮ็ดบุญมาแล้วได้เลขเด็ดแล้วบ่ได้ซื้อไปซื้อแล้วเขาปิดก่อน เขาปิดก่อนแล้วบ่ได้ซ้ำบ่ถูกซ้ำบ่ได้ซ้ำ <laughs> เออ ไปเดินทางต่อตลาดมันน้อยๆเนาะบ่มีหยัง มีแต่ตัวแลน บางตลาดก็มีตัวงูตัวเม่นตัวเงียนสัตว์ปกสัตว์ป่าอย่างหลายเด้แต่ตลาดนี้บ่มีวะ เดี๋ยวมื้อใดมื้ออื่นมื้อฮื้อโตโต้พาไปเลาะตลาดอะนะ ในตัวเมืองปากเซก็แล้วกันเนาะ ตลาดเนี่ยก็ตลาดดาวเฮืองเนาะตลาดดาวเฮือง ไปเดินทางกลับจากหลังจากเฮ็ดบุญเนาะแล้วก็สิกลับละ กลับไป ตัวเมืองปากเซไปเลยเนาะไป บรรยากาศ คนพื้นที่อยู่นี่ที่ไปอยู่ต่างประเทศก็ไปเบิ่งคลิปโตโต้ก็สิ ม่วนม่วนใจจักหน่อยเนาะได้เห็น มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวไฟ มะพร้าวไฟ อืม ไป ขนม <laughs> เบิ่งทางหน้านี่ใหญ่ดีเลยแต่ว่าเข้าไปก็บ่ค่อยมีหยังหลายเนาะ อ่ะ เดินทางต่อกลับบ้าน ไปมีอย่างเดี๋ยวรอตามที่ตามต่อไปเนาะมีอย่างข้างหน้าค่อยว่ากันเนาะสบายดีบ๊ายบายไปแล้ว